ข้างหน้ามีหม้องจอดรถบ่ เบิ่งจ้า
อาการตอนนี้มันเป็นแบบว่า ซอยมอย แต่พร้อมลุยมากครับ
อาการตอนนี้ขอหมอนกับผ้าห่มหน่อย
เฮ้ย ใครจะหอนแล้วครับ ให้กอดจักเทือเนี่ยครับผมกอดได้กอดได้หอมแก้มได้ครับ
อ๋อระวังไฟมา
กอดได้หอมแก้มได้ตามสบายเลยนะครับแต่ว่าบ่แม่นหน้าเวทีเด้อยู่หลังเวที หน้าเวทีนกขอ จับมืออย่างเดียวครับ
ป้าได้
คนก็สิว่ายิงอยู่ขอหอมบ่ได้แต่ตะกี้คือหอมได้บัดนี้
ระวังไฟ
ร้อยคนหน้าฮ้านก็ต้องหอมได้คือกัน นะครับอาจจะมันจะเป็นการว่าเสมอต้นเสมอปลายกับพี่ๆแม่ๆนกก็เลยใครอยากหอมแก้มใครอยากจุ๊บ แก้มก็สามารถ ขอหอมได้ขอกอดได้หลังเวทีเลยนะครับเพราะว่านกก็บ่รู้จุดประสงค์ของ พี่น้องคือกันเวลามาหา นะครับผมก็จะจะขอหอมขอกอดทุกคนเลยกับพ่อแม่นะครับ เพิ่นดิเว้าคือเนาะ วันที่สามนะครับปิดฤดูกาลอย่าลืมเฮ็ดป้ายไฟมาให้กำลังใจบักหลาในเด้อวันเสาร์นะครับใหญ่มาหาพี่น้องแล้ว
นี่ล่ะหม้องข้อยสิมาบัดนี้
มือมันเป็นตะมวนแต่โอ
คันนี้ล่ะ
พี่น้องครับเบิ่งขบวนอลังการทุกขบวนเลย นะครับ สุดยอดเลยนะครับ นี่ของขบวนเราก็จะเริ่มต้นตรงนี้นะครับนี่คือรถของท้าวพังคี นี่รถของท้าวพังคี อันนั้นรถ ผาแดงนางไอครับ สวยมากๆเลย ทุกคนกับที่พร้อมเมื่อแล้วล่ะเบิ่งทรง รู้
จอดไส
ตุยเบียร์เนาะเบาๆหน่อยเนาะ
จอดไส
นี่ละจอน้ำมันนี่ละ ได้บ่
ได้บ่ได้สิจอด
อ๋อ <laughs> มึงคือบอลหลักเล่งเถอะโอ้โอ้ย เป็นยังเหรอโอ้
ฮะ
เสียงหล่อติ
บ่มัน ตกร่อง
ครับแฟนๆเดี๋ยวไปเจอกันที่กลุ่มเปิดอีกรอบหนึ่งนะครับสำหรับนกกะ อ่าสำหรับไรนี่กะลาพี่น้องไปก่อนนะครับเดี๋ยวขอไป
แต่งตัว
แต่งตัวรอๆพี่น้องเบิ่งก่อนบ๊ายบายครับ